เคยสงสัยไหมว่าทำไมทหารบางครั้งถึงเมินศัตรูในสนามรบ มันมีเหตุผลครับ กฎเหล็กสงครามข้อหนึ่งคือ ห้ามยิงทหารที่ยอมแพ้ แต่ไม่ได้มีแค่นั้น ผมเคยได้ยินเรื่องเล่าจากทหารผ่านศึก เขาเล่าว่าครั้งหนึ่งเจอทหารข้าศึกบาดเจ็บสาหัส นอนร้องครวญครางอยู่ข้างสนามเพลาะ เพื่อนร่วมทีมของเขาจะเข้าไปซ้ำ แต่เขากลับห้ามไว้ อย่า มันยอมแพ้แล้ว เพื่อนร่วมทีมถามกลับมาด้วยความโกรธ แกบ้าไปแล้วเหรอ มันคือศัตรูนะ เขาตอบกลับไปเสียงแข็ง มันคือมนุษย์ และตอนนี้มันหมดทางสู้แล้ว การเมินศัตรูที่ยอมแพ้ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ แต่มันคือการรักษามนุษยธรรม แม้ในสถานการณ์ที่โหดร้ายที่สุด การเคารพกฎเหล็กสงคราม ช่วยป้องกันความรุนแรงที่เกินจำเป็น และสร้างโอกาสสำหรับสันติภาพในอนาคต อย่าลืมว่าสงครามจบลงได้ด้วยการเจรจา ไม่ใช่แค่การทำลายล้าง